ก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปส่งจี้ให้กับแรปเปอร์ชื่อดังนะครับผมเจอคนกำลังเตรียมตัวไปม็อบกันด้วยนะครับหรือว่าเราจะเปลี่ยนใจไปม็อบกันดีวะ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับซันเอง Channel นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปส่งจี้ให้กับ ลูกค้าคนหนึ่งนะครับเป็นแรปเปอร์ชื่อดังนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมารอดูกันนะครับผมก็นัดเขาไว้5 โมง เดี๋ยวเราไปเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าเขาเป็นใครนะครับไป ครับผมก็เรากำลังจะไปกันแล้วนะครับผมก็ นัดแรปเปอร์ชื่อดังไว้นะครับนัดไว้แถวแถว เมืองทองนะครับผมก็กำลังไปนะครับผมระหว่างทางไปก็เจอคนกำลังเตรียมตัวไปม็อบกันด้วยนะครับหรือว่าเราจะเปลี่ยนใจไปม็อบกันดีวะ ก็เนี่ยครับกำลังไปแถวเมืองทองนะครับนัดเจอแถวเมืองทอง ก็คือนัดส่งของกันนะครับผมก็ไปนัดส่งของกันอยู่แถวแถวเมืองทองนะครับผม ก็เงียบๆไว้นะครับผมเดี๋ยวตำรวจได้ยินก็เดี๋ยวจะอยู่ยากกันนะครับ ก็นี่ก็เป็นช่วงเขาเรียกว่าไงดี จะตั้งชื่อช่วงเดียวอะช่วงไปส่งของนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่าของอะไรนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับก็ รถติดครับรถติด จริงๆวันนี้ผมหัวหมุนมากครับผมก็ทำหลายอย่างหลายๆอย่างเลย แล้วก็มีนัด ถ่ายส่งของกันด้วยนะครับ แต่ก็ไม่บอกนะครับว่าส่งของอะไรนะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผม แต่งตัวเต็มเมื่อไหร่วันนี้ดูดิ โคตรได้ครับน้องๆ ก็เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับเพราะว่าเดี๋ยวผมขอขับรถก่อนแล้วกันกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับผมก็เดี๋ยวเราถึงแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีไป
หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสาทของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
กันนะครับผมเราก็ถึงกันแล้วนะครับผมก็ รอแรปเปอร์ชื่อดังมาหาเราก่อนนะครับผมก็ระหว่างรอก็ วัยรุ่นเยติครับ วัยรุ่นเยติ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับผมแรปเปอร์ชื่อดังกำลังมาครับต้องใช้เวลาหน่อยเพราะ ผมเสียค่า budget ตัวประมาณ 300,000 ได้ครับเพื่อมาถ่ายกับผมนะครับก็วันนี้ก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับก็
Right every day อยู่ในเมืองทองซิตี้สัก MT ยังเป็นลายกราฟฟิตี้เสียงวอลไลมึงไปเปิดดูมูลี่พวกกูคนจริงทั้งรุ่นน้องและรุ่นพี่
ครับสวัสดีครับ
Ride every day อยู่ในเมืองทอง
ก็ตอนนี้ก็แรปเปอร์ชื่อดังมาแล้วนะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมมาส่งอะไรนะครับผมนี่
ส่งยาเปล่า ไม่ใช่
<laughs> นี่นะครับจี้เพชรนะครับพร้อมสร้อยนะครับผม MT นะฮะเมืองทองครับเด็กเมืองทองครับผม
Thank you มากนะครับผม Shout out ICEBOX168
ครับผม นี่
สุดตีน
สุดยอดครับผม ได้เดี๋ยวผมใส่ให้
ทำทองเป็นคิวใครบอกกูแว่นแต่ว่ากู make แต่ละบิลแกงกูชิวชิวกางเกงยีนสตาร์ฮ
Yeah, yes sir.
ใช่ไหมโคตรเฟี้ยว นี่เสียงเหมือนใน MV เลยอะแกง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 เนี่ย
<laughs> ครับผมก็ยังไงก็
เหี้ย
ฝากติดตาม namemt ได้นะครับผมช่องทาง แนะนำเลยครับเพื่อน
ฝากได้เลยครับ namemt นะครับผม YouTube แล้วก็ช่องยับ แล้วก็ติดตามเพื่อนผมด้วย ICEBOX168 นะครับผม
Yeah, yes sir นะครับ
เอ้ยมี YouTube ชื่ออะไร
ซันเอง Channel ครับผม
นี่ซันเอง Channel ครับผม ฝากของพวกผมด้วยนะ
<laughs> ครับผมก็ยังไงก็เดี๋ยวไปรอชมต่อนะครับผมต้องไปส่งอีกหนึ่งคนนะครับผมเป็นเด็กม.กรุงเทพนะครับผม
โชว์ของหน่อยดิโชว์ของหน่อยดิ
นี่โชว์ของแหวนเพชรนะครับผมแล้วก็นาฬิกากุชชี่ custom ไอนะครับผม ฝังเพชรเต็มขอบนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณ namemt มากนะครับผมที่
มากเพื่อน
มาถ่ายด้วยนะครับผมก็ ครับไว้เจอกันครับผม จัดสักหน่อยไหม
แล้วเนี่ยกูได้ของมาจากไอบ็อกพวกกูไม่ฟังพวกขี้ซุยกูไม่ท็อก
Yeah ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมยังไงก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปแล้วผมขอไปต่อกับ namemt ก่อนนะครับผมไป
ลายกราฟฟิตี้เสียงวอลไลมึงไปเปิดดูมูลี่พวกกูคนจริงทั้งรุ่นน้องและรุ่นพี่ Ride every day อยู่ในเมืองทองซิตี้สัก MT ยังเป็นลายกราฟฟิตี้เสียงวอลไลมึงไปเปิดดูมูลี่อยู่กันเต็มห้องยังกับซ่องสาวเซ็กซี่ปืนอยู่ในแก๊งเงินอยู่ในตู้เพื่อนมาดัง X ส่วนกูน่าจะไฟฟูปืนอยู่ในแก๊งเงินอยู่ในตู้เพื่อนมาดัง X ส่วนกูน่าจะไฟฟู
ครับผมก็ตอนนี้เราก็มาถึงอีกคนหนึ่งนะครับที่ลูกค้าที่เรามาส่งจิวเวลรี่นะครับผมก็มืดแล้วอ่ะก็คือแสงจะแปลกๆนะครับก็จะมืดแล้วครับตอนนี้จะทุ่มนึงแล้วนัดลูกค้าไว้ตอนนี้ก็รอลูกค้าออกมาอยู่นะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเป็นใครนะครับผมไป เดี๋ยวเรารอดูกันโอเคครับก็ถึงลูกค้าอีกคนหนึ่งแล้วนะครับผมก็มาส่ง นาฬิกาแล้วก็แหวนนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็แหวนนะครับ ครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับซันเอง Channel นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนี่
ครับ
<laughs> โอเคครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับผมลองใส่ดูครับ
ผมได้พอดีนะ
พี่ใส่นาฬิกาแล้วก็ใส่กำไลอ่ะแล้วพี่ถ่ายเป็นข้อมือหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ให้ผมเดี๋ยวผมลง
ได้ได้
IG ร้าน
ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม ครับ ผมไปซื้อของมาผมยังไม่ได้เตรียมตัวผมเลยตรงมานี่เลยขอโทษ
ผมยุ่งด้วยเมื่อกี้ไปถ่ายnamemt มาเมืองทองก็เลยแบบไม่ได้เตรียมอะไรเลยก็ยังไงก็
เดี๋ยวผมถ่ายให้นะครับครับ
ลอง ได้ครับขอบคุณมากครับครับครับ
ครับผม
ก็ส่งของเสร็จแล้วนะครับผมเป็นจิวเวลรี่นะครับทั้งสองคนเลยนะครับก็ยังไงก็ อาจจะเสียงดังเพราะว่าเราอยู่กันข้างถนนเลยนะครับก็ ยังไงก็ฝากติดตามซันเอง Channel ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไป
Ride every day อยู่ในเมืองทอง City สัตว์ MT ยังเป็นลายกราฟฟิตี้เสียงวอลไลมึงไปเปิดดู